ไปดูพี่นวัดทำอะไรด้อมๆมองๆทำอะไรอยู่ศาลตายาย อุ้ยศาลกุมาร
ศาลกุมารพอดีมาส่องเลขเหมือนกันครับ
อ๋อมาส่องเลขมาส่องตัวเด็ดๆบ่
ส่องตัวเด็ด
อ๋อที่ ศาลน้องกุมารเนาะ
ๆครับผม
อ้าวแล้วมาวันนี้มันมีอะไรอะแหลมๆอะ
น่าจะเรียนไฟ
เทียนไฟบ่
ครับ ได้เลขดับด้วยวันนี้
ได้เลขดับ เลขดับตัวไหนเนาะ
ตัวแรกเลย
โอ้
สี่ดับ
สีดับ เอาทำไมมันระเบิดอย่างนั้นน่ะบ้อง
เลขดับ
เลขดับ มันหลุดแล้วนี่
นั่นแหละดับแล้วสี่ดับมองเป็นหนึ่งหรือเป็นสี่ ครับลุ้นนะหรือน้องกุมารให้แค่สองตัวครับดับ
48มาแล้วเนาะ
48มาแต่น่าจะดับมั้งตัวแรก
ตัว แปลกเนาะดูมัน
ใช่ช่วงแรกดับเลยนะอันนี้ยังเห็น
บอก48นะคะตัวที่3กำลังโผล่หัวออกมาที่ศาล
โทรมาเลยตัว
น้องกุมารนะคะ FC ดู อ้าวทำไมหูน้องกุมารใหญ่จังอะ อะไรมาติดอะบัง ดู
เออหูใหญ่ขึ้น
เนาะ ไอแมงมันทำรังหรือเปล่า
ใช่
เนาะ แปลกมากเลยดู หูน้องกุมารดู แสดงว่ามีแมงมาทำรัง ค่ะเลขที่จุดขอน้องกุมารนะคะ ที่วัดป่าน้องหลวงนะคะ ก็ จุดได้482นะคะเดี๋ยวแอดมินจะพา FC ไปส่งนะคะ ไปส่องดูตัวเลขนะคะที่จุดขอน้องกุมารนะคะ ไม่เคยขอนะคะ FC ค่ะวันนี้ก็เลยขอให้ FC เนาะ ค่ะก็ที่วัดป่าน้องหลวงก็จะมีองค์หลวงปู่สวงด้วยนะคะท่านผู้ชมอยู่ฝั่งนู้นนะคะ องค์หลวงปู่สวงนะคะก็จะมีเจ้าภาพนะคะ แม่นะโม นะคะแม่มานะนะคะ FC เนาะแอดมินเรียกแต่แม่มานะแม่มานะนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปส่องด้วยกันนะคะท่านผู้ชม นะคะเพราะว่าทีมงานของเราก็กำลังส่องกันนะคะ เลขมาหมดแล้วบ่
มาหมดแล้ว
อุ้ย
อันนี้ครับ
482เนาะ
ครับตรงนี้เดี๋ยวไม่ถูก ครับอันนี้เป็นเลขในหินครับเลขในหิน
เลขในหินที่เห็นในหิน
ครับ ที่หิน ครับอันนี้เลขเสียงทาย
เสียงทายเกวียนกุมารเนาะ
ครับ
จุดธูปขอ
จุดธูปขอ
482
ครับ วันนี้เหมือนสี่จะดับครับ
เหมือนสีจะดับ
ไปดูในธูปครับเหมือนกับไม่เห็นชัดเจนแต่หลังๆมา
อ๋อ
จะเห็นลางๆขึ้นครับตอนแรกไม่เห็นเลยครับ
อืม ค่ะ
จะเป็นตัวดำๆ
อืม
อันนี้8 8กับ3จะตัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ครับก็จะเหมือนเนี่ย
ตรงกันกับเลขที่เห็นเนาะ
ใช่
ใช่เดี๋ยวเราไปส่องดูเนาะ
ครับผมลองไปส่งในงวด
ค่ะไปส่องดูที่เห็นยัง
วันที่1 ตุลา
1 ตุลา
ครับหรือจะพรุ่งนี้ไป
เพื่อนบ้านก่อนก็ได้
เพื่อนบ้านก่อน
ค่ะ
ดูเลขธูปได้เลยครับดับเหมือนดับจริงๆ
ค่ะ เหมือนดับจริงๆแต่แปลกเนาะคือ เลขอ่ะมัน หลุดอ่ะ หายากมากเลยเนาะแบบนี้เนาะไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่เลขดับ แล้วก็จะให้เห็นตอนท้ายตอนแรกดับเลยไม่มีเลขขึ้นเลย
ตอนแรกไม่มีเลขขึ้นเลยเหรอ
ใช่
เพราะว่าหนูมาไม่ทันเนาะ
ใช่
อืม นะคะ FC คะก็ อันนี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็นำเสนอนะคะเป็นเพียงแนวทาง กับแนวทางของน้องกุมารนะคะท่านผู้ชมคะ อยู่ในเกวียนใบจากนะคะ ใบลานหรือเปล่า ใบลานกับใบจากนี้มันต่างกันยังไงเนาะ หรือว่าอันเดียวกันนะคะ FC แอดมินก็ไม่ทราบได้นะคะเนาะ ค่ะก็ อ๋อแสดงว่าเห็นตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเห็นเป็น32 23นะคะ ค่ะก็ให้ FC นะคะดูเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะ ทะเบียนน้องกุมาร นี่นะคะท่านผู้ชม แดดออกนะคะหลังจากที่ฝนตกนะคะอยู่ติดต่อกันหลายวันนะคะท่านผู้ชมตกทั้งวันทั้งคืนนะคะที่สุรินทร์นะคะวันนี้แดดเพิ่งออกนะคะ แดดออกก็ออกเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะ FC ตกก็ตกไม่ลืมหูลืมตานะคะตกทั้งวันทั้งคืนตลอด24ชั่วโมงนะคะ กรีดยางก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมฝนตกอะค่ะ ค่ะออกหาแนวทางให้ FC ก็ ไม่ค่อยได้ออกนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระศิวลีนะคะ ลมแรงด้วยนะคะนี่ รอดูนะคะว่า คืนนี้นะคะจะฝนจะตกหรือเปล่านะคะ FC คะกลางวันนี้คือแดดออกนะคะนี่เพิ่งแดดออกวันนี้นะคะ ปกติก็มืดฟ้ามัวดินมานะคะ องค์พระศิวลีนะคะก็มีเจ้าภาพเหมือนกันนะคะเอามาถวายให้กับ วัดป่าน้องหลวงนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะก็ เป็นสถานที่โบราณนะคะท่านผู้ชม ซึ่งมีป่าช้าอยู่ด้านหน้านะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะก็จะเป็นกระท่อมหลวงปู่สวงนะคะ ค่ะฝั่งโน้นนะคะท่านผู้ชมที่ มองเห็นเนาะ คือป่าช้านะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะตรงโน้นนะคะ ทางเข้าวัดพอดีเลยนะคะนี่ ก็ไม่กลัวนะทุกวันนี้เนาะไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะถ้า มีคน ตุยนะคะมีคนตุยก็จะกลัวมากนะคะสมัยก่อนนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติคนตุยคน ตายก็เหมือนนอนหลับอะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็คือ พอเราโตแล้วนะคะเราก็ไม่กลัวนะคะตอนเด็กๆนี่แอดมินกลัวมากนะคะ FC ค่ะก็ เป็นเรื่องธรรมดาปกติเนาะการเกิดแก่เจ็บตุยนะคะท่านผู้ชม เป็นเรื่องธรรมดาปกติ นะคะ ก็แนวทางนะคะน้องกุมาร482นะคะ สำหรับเลขหินก็2332นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ